สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ดูดวงความรักนะ ชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภราศีกันและราศีมังกร เราจะแบ่งพลังงานเป็น2ด้านนะคะ เป็นการอัปเดตพลังงานล่วงหน้านะสำหรับใครที่สมัครสมาชิกช่องนะคะ เพียงแค่เดือนละ65 บาทนะคะ สมมุติว่าสมัครสัก1เดือนนะคะ แล้วก็เดือนถัดไปเนี่ยนะคะ ก็สามารถยกเลิกได้เลยนะคะ ตามความต้องการของคุณนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หมอแจนไม่มีรายได้จากค่าโฆษณาทาง YouTube นะคะ เราอะนะคะก็บางครั้งอะเราก็คิดเหมือนกันนะว่าเราอะไม่อยากจะทำช่องแล้วนะคะเพราะว่าบางทีคนที่ติดตามเรามาหรือคนที่เราทำงานแล้วเราได้ เขาเรียกว่าอะไรอะความสุขในตรงนี้นะคะได้พูดคุยได้ดูดวงได้คอยให้คำแนะนำคำปรึกษาอะไรแบบนี้นะคะเราก็เลยคิดว่าบางครั้งเงินอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับชีวิตเรามากเราไม่ได้ต้องการรวยมากในการทำช่องหรือดูดวงแล้วแต่เราก็ต้องการเงินที่จะใช้ในการนะ มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตของเรามีค่าใช้จ่ายในการที่ไปปฏิบัติธรรมไปบวชนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ ค่าอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้นะคะค่าโทรศัพท์ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรแบบนี้ค่าใช้จ่ายชีวิตประจำวันเราบ้างนะคะก็คือขอกำลังใจการสนับสนุนจากชาวธาตุดินนะคะคุณจะได้รับคลิปในช่องของหมอแจนทุกคลิปที่เป็นคลิปวิดีโอสำหรับ เป็นสมาชิกนะคะสำหรับสมาชิกไม่ว่าวิดีโอที่ทำไว้เก่านานแล้วนะคะที่มันไม่สามารถเปิด เขาเรียกว่าเปิดสาธารณะได้นะคะมันติดลิขสิทธิ์บ้างมันอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดคุณคิดว่าโอเคคุณมีแรงใจมีปัจจัยที่สนับสนุนหมอแจนอาจจะสมัครสักเดือนหนึ่งก็ได้หรือเดือนหน้าคุณไม่ได้สนใจจะชมคลิปวิดีโอก่อนใครหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณไม่สะดวกก็สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลานะคะหมอแจนก็ขอบคุณมากๆไปสมัครสมาชิกที่ด้านหน้าช่องนะคะเราก็จะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครเดี๋ยวหมอแจนจะพยายามอัพคลิปอัพโหลดวิดีโอนะคะ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นใครจะเข้ามาหาคุณดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะคนที่คุณถอยออกมานะแล้วก็เหตุใดสิ่งใดที่คุณควรรู้ควรทราบล่วงหน้าหมอจะพยายามอัพคลิปวิดีโอแบบไว้ล่วงหน้าให้คุณได้รู้ guideline ในการดำเนินชีวิตนะคะสำหรับใครที่สมัครสมาชิกหมอแจนก็ขอบพระคุณนะคะส่วนใครที่นะคะไม่มีแรงใจหรือแรงปัจจัยที่จะสนับสนุนหมอแจนก็ไม่ว่าอะไรนะคะคุณสามารถรับชมคลิปนะคะหลังจากวันนั้นถัดไปหรือ1หรือไม่เกิน2วันคุณก็จะได้รับชมคลิปวิดีโอแบบสาธารณะนะคะก็ขอบพระคุณมากที่เขายังอยู่สนับสนุนหมอแจนด้วยดีเสมอมานะชาวธาตุดินนะคะ เอาละค่ะหมอแจนได้อธิษฐานจิตเปิดไพ่ไว้ให้ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาใหม่นะคะยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะไม่ว่าคุณจะเชื่อถือหรือยึดถือนะคะในความเชื่อของตัวคุณเองว่าคุณอะดูแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วตรงคุณก็ดูคลิปนี้ได้นะคะแต่ช่องของหมอแจนเนี่ยจะยึดถือเป็นแบบตะวันตกนะถ้าชาวธาตุดินมีพลังงานคาบเกี่ยวกับชาวธาตุไฟหรือองศาของนะคะเขาเรียกว่าองศาของ พื้นดวงของคุณเนี่ยคุณสามารถชมชาวธาตุไฟแล้วก็ชาวธาตุดินได้ผสมกันนะคะ มันจะได้ความแม่นยำแล้วก็ได้พลังงานคนของคุณเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เป็น guideline ในการดำเนินชีวิตนะคะ เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆนะ ครึ่งเดือนแรกนะคะของเดือนธันวาคมนะคะ scope แค่ครึ่งเดือนนะ ตัวตนของชาวธาตุดินนะ ตัวคุณมีความสุขดีนะ10ถ้วยเลยนะคะ10ถ้วยเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าถ้าคุณอยู่คนเดียวไม่ได้มีใครข้องเกี่ยว คุณเติมเต็มจิตใจจิตวิญญาณของคุณ แต่ตอนนี้เรากำลังจะดูดวงในลักษณะความรักความสัมพันธ์ แปลว่าครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมเนี่ย หมอเชื่อว่า คนของคุณที่เคยหายไป แฟนคุณ คนรักของคุณ คนในใจ คนที่คุณรอคอย เขาคนนี้กลับมาหาคุณ มีในลักษณะมาทำให้คุณใจฟูนะคะ คุณจะมีความสุขใจฟูเลยอะนะ แต่ทีนี้ถ้ามันเป็นพลังงานแบบว่าบางทีคุณอาจจะกลับไปเจอใครบางคนที่อาจจะเป็นคนรัก อาจจะเป็นครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ได้ เพราะมันอาจจะใกล้ช่วงปีใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คนเหล่านั้นหรือแวดล้อมคุณหรือพลังงานของคุณน่ะ มันมีความสุข แสดงว่าถ้าคาบเกี่ยวกับความรัก คุณได้กลับมาเจอคนรัก เพราะพลังงานของไพ่เนี่ย คนที่เคยหายไป คนที่เดินจากไป คนที่ห่างไป ใจหรือจิตวิญญาณของเขากำลังเรียกหาคุณนะคะ คุณและเขาจะกลับมาเจอหน้ากัน เพราะหมอเห็นไพ่สิ่งนั้นนะ ในด้านบนนะหัวเรื่องด้านบนเนี่ยนะว่าคุณอยากบอกอะไรเขา ความสุขที่การได้รับโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะไพ่ฝั่งคุณมันขึ้นสิ่งนั้น ไพ่ตรงกลางสิ่งที่ challenge ท้าทายในความสัมพันธ์นี้ก็คือการจับมือสองคนไปด้วยกัน คุณยังรักคนนั้นอยู่ คนนั้นก็ยังรักคุณอยู่นะคะ การที่เราจะเป็นเพื่อนเป็นคู่หูเป็น buddy เป็น partner แล้วจะจับมือไปด้วยกัน ไม่ว่า scope นี้ไม่ว่าเราจะแสดงออกความรักหรือความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ในใจนะคะอาจจะไม่ได้มีเป็นคำพูด อาจจะไม่ได้มีอะไรก็แล้วแต่ แต่การได้กลับมาเจอกันนะคะ แล้วเพื่อจะให้ความสัมพันธ์หรือมิตรภาพนี้มันโคจรนะคะ เริ่มต้นที่จะพัฒนาไปได้ อันนี้คือ scope การกลับมาเริ่มต้นใหม่นะให้บอกแบบนั้นสำหรับคนที่ไกลหรือหายไปหรือห่างไป ทีนี้ในคนโสดแบบโสดแบบไม่เคยคุยกับใครมาก่อนเลยหมอแจน ช่วงนี้คุณจะเจอใครบางคนที่รู้สึกทำให้คุณมีความสุขนะตอนแรกมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนนะคะ เรารู้สึกเหมือนว่ามีความอบอุ่น มีความมั่นคงปลอดภัย เหมือนเราเจอคนในครอบครัว soul family นะเป็นเพื่อนเป็น buddy เป็น partner และมันอาจจะนำพาไปขยายความสัมพันธ์ หรือการเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่ของชาวธาตุดินก็ได้ว่า ฉันน่ะเหมือนเฝ้ารอคอยใครสักคนหนึ่ง แต่ฉันเจอคนนี้แล้ว ฉันจะกล้าแสดงออกความรู้สึกว่าฉันน่ะอยากจะคุยกับเขา ฉันอยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ คนคนนั้นน่ะกลับมาเจอตรงนี้นะคะ หรือคุณได้เจอใครใหม่ๆจริงๆเลย แล้วคนนี้จะกลับมาพูดคุยแล้วคุณจะเปลี่ยนมุมมองความคิดของตัวเองว่า ฉันน่ะไม่ได้อยากอยู่โสด ฉันอยากมีแฟนแบบเธอ ฉันอยากได้เธออะไรแบบนี้ โอกาสเนี้ย เหมือนฉันถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะไพ่มันเหมือนคำว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแปลว่าคนที่คุณรอคอยมันมีส่วนมากที่สุด ส่วนมากที่สุดหมอว่าน่าจะไม่ใช่คนใหม่เพียวๆไม่ใช่คนใหม่เพราะคนใหม่มันต้องขึ้น The Sun นะคะ เนี่ยแล้วพลังงานฝั่งคุณมันเป็น6เหรียญ Magician แล้ว The Death มันบอกว่าคนเก่าที่เรารู้จักและคนของใจคนที่เรารอคอย คุณถ้าคุณธาตุดินคบกับชาวธาตุไฟแปลว่าคุณจะได้เจอหน้ากันชัดๆนะคะหมอจะพูดในลักษณะเจอหน้าแล้วใจอ่ะคุณ fulfill เลยใจคุณฟูเลยคนนี้กลับมาอีกเหมือนว่าโอ้ฉันรอคนนี้มานานมากฉันนึกว่าเขาอ่ะจะไม่มาเจอฉันแล้วในชีวิตนี้ฉันรู้สึกเหมือน ความอดทนนั้นน่ะ ที่ฉันน่ะ อดทนแบบ ยังไม่ได้แสดงออกอะไรบางอย่างออกมาที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือความอดทนของฉันน่ะมันได้สำลิดผลแล้วนะคะฉันจะต้องเอาชนะใจตัวเองชาวธาตุดินบอกไปเนี่ยเพื่อแสดงออกความรู้สึกว่าโอ้ฉันดีใจนะพลังงานนี้หมอไม่รู้นะว่ามันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมันสามารถอ่านสิ่งนี้ได้ว่าคนนั้นที่ไม่เคยแสดงออกว่า อยากจะคุยอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์อยากจะมีครอบครัวอยากจะให้คุณอยู่ตรงนี้ไม่อยากให้คุณจากไปไหนนะชาวธาตุดินนะคะแสดงว่าคนของคุณคิดสิ่งนั้นนะมีพลังงานที่เป็นราศีเดี๋ยวหมอพูดก่อนนะ พิจิกนะคะแล้วก็มิถุนนะและพลังงานที่ซ่อนไว้คือมังกรนะคะหมอกำลังสโคบว่าไม่รู้ราศีอันนี้ต่างๆเหล่านี้หรือเปล่านะคะ ทีนี้ไพ่มันบอกว่า มาดู ฝั่งคนของคุณแสดงว่าฝั่งคนของคุณเนี่ยเขาอ่ะเคยห่างจากคุณไป ห่างในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องทะเลาะเบาะแว้งนะคะมีเหตุปัจจัยที่ต้องห่างเคยเจอกันแล้วแล้วห่างออกไป แต่เขาอ่ะนะคะไม่แน่ใจไม่เชื่อใจหรือ ไปเฝ้าถามใจตัวเองก่อนว่าตัวเขาเนี่ย ในใจลึกๆอ่ะอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ไหม เวลาที่ไม่มีกันและกันนะมันเป็นอย่างไรเขาก็เลยรอคอยระยะเวลา น่าจะเป็นตั้งแต่เดือนมิถุนาเพราะหมอเห็นสิ่งนั้นนะมิถุนามาถึงเดือนพฤศจิกาเพราะเราสไตล์สโคปครึ่งเดือนหลัง ธันวาเหตุการณ์นี้มันสโคปต่อเนื่องมาก็คือบางทีคุณอาจจะเจอตอนเดือนพฤศจิกาก็ได้คนนี้กลับมาแล้วความรักความสัมพันธ์มัน happy ดีด้าในครึ่งเดือนแรกมากๆของธันวาคมนะมีแผนว่าคนนี้จะพาคุณไปเที่ยวบ้านต่างจังหวัดไปหาพ่อแม่ครอบครัวญาติพี่น้องคนนี้จะพาคุณไปเป็นในลักษณะเหมือนคนรักเลยเขาไม่ได้พาคุณไปแบบเพื่อนนะคะแบบพี่น้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานแสดงว่าคุณน่าจะร่วมงานกับคนนี้แต่เขาไม่ได้พาคุณไปในลักษณะเพื่อนร่วมงานเขาจะพาไปในลักษณะคนรักเพราะไพ่ The Lover มันขึ้นเลยสิ่งที่ challenge ท้าทายคือ The Lover นะคะความรักเราจะจับมือไปด้วยกันเราจะไม่อยากอยู่ห่าง นะชาวธาตุดิน หมอกำลังทำไมหมอเห็นพลังงานชาวธาตุดินว่าฝั่งนี้มันเป็นผู้ชายหมอไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็น energy ที่หมอกำลังได้เซนส์สัญญาณแล้วว่าผู้หญิงที่เคยหายไปหรือห่างไปนะคะอาจจะเป็นพลังงานผู้หญิงก็ได้ที่ผู้ชายคนนี้เคยหายไปหรือห่างไปโดยที่เราอะนะคะกับเขาเนี่ยคือ มันมีอะไรที่มันต้องบังคับห่างอะสมมติเราดีลงานมันจบคอร์สจบงานจบโปรเจกต์นะเขาอาจจะกลับต่างประเทศไปหรือเขาอาจจะกลับบ้านเขาไปหรือเราต่างคนต่างอยู่แต่ในท้ายที่สุดอ่ะ <laughs> ความรู้สึกในหัวของคุณทั้งคู่นะมันเป็น Devil นะ มันเอาออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะมันรักมันคิดถึงมันกลัวสิ่งที่ชาวธาตุดินกลัวนะคะใครที่เป็นชาวส่องที่มาชมคลิปนี้ ไม่ว่าคุณจะคบกับชาวธาตุดินเป็นชาวธาตุลมชาวธาตุน้ำชาวธาตุไฟพลังงานนี้เป็นของคุณคุณกลัวเสียคนนี้ไปคุณกลัวว่าคุณจะรอเก้อนะคะเพราะ Hanged Man กับ The Death เนี่ยมันเป็นพลังงานบอกว่าคนที่คุณรอคอยแล้วอดทนมาอย่างมากเพื่อจะให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาได้คุณพยายามทำงานสร้างความร่ำรวยตัวเองและคนคนนั้นก็เหมือนกันเพื่อจะกลับมาเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาคุณจะแสดงออกความรักและความรู้สึกไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายชาวธาตุดินคุณจะเป็นสิ่งนั้น นะคะการปรับมุมมองใหม่ที่คุณจะเข้าใจผู้ชายของคุณผู้หญิงของคุณ LGBTQ ของคุณก็แต่ว่าเราสองคนรักกัน นะจะไม่ให้ใครมามีอิทธิพลตัวเขานะเซนซิทีฟแล้วก็คิดมากในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในความห่างไกลนะคะคิดว่ามันเป็นสถานการณ์เหมือนว่าบางทีเขาก็คิดเหมือนกันว่าตัวคุณน่ะ ต้องการเขาจริงๆหรือเปล่าหรือตัวเขาอะยังไม่มั่นคงทางด้าน ทรัพยากรนะคะทรัพยากรก็คือมั่นคงทางด้านการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาจะต้องทำงานหาเงินก่อนอะไรแบบนี้แต่ในการกลับมาครั้งนี้นะคะเขาอะคิดวิเคราะห์ รอคอยนะรอคอยทำงานนะทีนี้เขาจะจัดการนะจะจัดการเรื่องความรักความสัมพันธ์สิ่งที่เขารู้สึกนะคะเขา ไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องไม่เข้าใจหึงหวงหรืออึดอัดหรือว่าตัวเขาถ้าเป็นผู้ชายนะไม่ถึงว่าตัวเขาอะหรือเป็นผู้หญิงก็ได้นะสมมติผู้ชายชาวธาตุดินฟังคลิปนี้อยู่ตัวเขาอะไม่อยากบีบบังคับในเรื่องสถานะการเงินหรือทำให้คุณอึดอัดใจหรือว่าจะบีบบังคับให้คุณอะ คอมมิชเมนต์เร็วเกินไปหรืออะไรแบบนี้นะคะเขาบอกว่าตัวเขาผู้ชายอยากจะบอกนะผู้ชายของชาวธาตุดินอยากบอกผู้หญิงชาวธาตุดินนะหรือผู้ชายนะของคุณไม่ว่าธาตุอะไรราศีอะไรก็ได้อยากบอกว่าเขาต้องการที่จะคุยกับคุณนะ ทำความรู้จักใหม่นะแล้วเขาอ่ะจะลดความน้อยเนื้อต่ำใจหรือความอะไรก็แล้วแต่นะในใจในจิตวิญญาณของเขาสิ่งที่เขาเคยซ่อนไว้ สิ่งที่เขาอึดอัดใจไม่เคยพูดหรือบอกคุณนะคนของคุณนะคะ ว่าเขาอ่ะนะ ยังอยากจะกลับมาหาคุณ ยังอยากจะเปิดโอกาสให้ความรักเนี่ย และเขาก็คิดด้วยว่า เขาว่าพยายามแบบว่า เหมือนบอกตัวเองว่าอยู่คนเดียวดีอยู่คนเดียวดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเพราะว่าความระยะห่างระยะไกลหรือแล้วแต่ทำให้เขารู้สึกเหมือนว่าไม่สามารถควบคุม หมอเห็นธาตุไฟขึ้นมานะคนของคุณอะไม่สามารถควบคุมพลังงานของการที่เขาอะจะทำงานหาเงินหรือ control ความรักความสัมพันธ์นี้ให้ดีในอดีตอะไรแบบนี้ทำไม่ได้ แต่ตอนนี้เขาจะทำสิ่งนั้นให้ได้ เหมือนเขาจะเรียนรู้ใหม่อะนะและเขาคิดด้วยนะไพ่เนี้ย King of Wands กับ Queen of Wands คุณน่ะเป็นคนที่เข้าขามากที่สุดในการทำงานร่วมกันในการคุยกันในการเคมีตรงกัน แล้วเหมือนเป็นคู่เขารู้สึกเหมือนคุณเป็นคู่เขาที่จะจับมือไปด้วยกัน เนี่ยนะ Queen of Wands กับ King of Wands เนี่ยขึ้นนะในพลังงานความรู้สึกเนี่ยสิ่งที่เขามองว่าคุณก็อยากทำงานหาเงินสร้างความร่ำรวย เขาก็อยากทำงานหาเงินสร้างความร่ำรวย ก็เลยหยุดความสัมพันธ์นี้ไว้ก่อนนะคะต่างคนไปทางรับผิดชอบหน้าที่ ทีนี้มันทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันมีความรู้สึกเหมือนว่าต้องอดทนรอคอยนะมีความ คิดถึงสิ่งเก่าสิ่งเก่าที่เราเคยห่างกันไปเนี่ยนะจะต้องพูดแล้วก็บอกนะเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งสบายใจ เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่กลัว แนวโน้มในความสัมพันธ์นะคะ ตัวเขาก็ได้หรือตัวคุณก็ได้นะคะ ที่รู้สึกเหมือนว่า ในการที่เราห่างกันไปเนี่ย ไม่ได้พูดคุย ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ไม่ได้เจอหน้าเนี่ยนะคะเขาอะมีความรู้สึกเหมือนว่าไม่มีความสุข ทำอะไรก็ไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ มันไม่ดีเลยอะ เอ๊ะทำไมถ้าไม่มีความรักน่าจะโฟกัส การงานการเงินอะไรชีวิตได้ดีนะทำไมมันไม่เป็นสิ่งนั้นเลยอะปกติตอนแรกนึกว่าถ้ามีคุณหรือว่ามีแฟนอย่างเงี้ยต้องไปมาหาสู่ใช่ไหมคะหรือเดินทางหรืออะไรเงี้ยใจมันจะพะวงไม่จดจ่อในการงานไม่จดจ่อในความก้าวหน้าหรือเรื่องเงินเอ๊ะทำไมมันกลับเป็นตรงกันข้ามเลยอะ เขาเลยรู้สึกว่าการที่ไม่มีคุณไม่ได้เริ่มคบกันไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือยังไม่ได้เชื่อมโยงกันเนี่ยมันไม่สามารถทำให้เขาเนี่ยนะคะ ไม่มีแรงใจไม่มีแรงสนับสนุนไม่มีแรงผลักดันนะจิตวิญญาณเขาอะรู้สึกเหมือนว่าไม่สามารถเอาชนะความต้องการของความรู้สึกตัวเองได้ คุณสองคนคิดสิ่งนี้เหมือนกันนะทีนี้ความสัมพันธ์นี้มันก็เลยต่างคนต่างอยากกลับมาเป็นคนของกันและกันคือจูงมือกันเนี่ยตรงกลางคุณเห็นไหมคะเนี่ยด้านบนน่ะมันไม่ชอบตอนที่ห่างกันไปมันไม่ชอบที่แบบไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือเจอหน้าหมอกำลังเห็นพลังงานของการที่กลับมาเจอหน้ากันมากกว่านะเจอหน้ามากกว่านะ รู้สึกว่าเขาอยากเป็นคนสำคัญของคุณเหมือนเดิมคุณก็อยากเป็นคนสำคัญนะทีนี้เราจะเอาชนะอุปสรรคนี้ได้โดยที่เราจะกลับมาติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันไปได้เพราะ Magician กับ8เหรียญมันอยู่ฝั่งนี้นะคะว่าจะต้องทำงานในความสัมพันธ์และจะเพิกเฉยไม่ได้และอดทนมานานและว่าจริงๆความสัมพันธ์นี้มันควรขยับตั้งนานแล้วนะคะแสดงว่าสโคปครึ่งหลัง ธันวาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะพูดว่าจะเดินทางไปไหนด้วยกันนะไม่แน่นะช่วงใกล้ๆมกราเนี่ยปีใหม่เขาอาจจะพาคุณไปบ้าน เขาอาจจะชวนคุณไปบ้านเขาไปเที่ยวบ้านเขาหรืออะไรแบบเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ยคล้ายๆสิ่งเนี้ยนะคะ เอาละค่ะนะ น่าจะประมาณนี้นะ ชาวธาตุดินนะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้นะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ